วันนี้ก็หยุดเพราะว่าไปงานศพ
เอ๊ะโอเค
เพิ่งมาจากอยุธยานะ <chuckles>
ฮะจริงปะเนี่ย
ใช่
โคตรไกล จริงๆเลยมาอีกหน่อยก็ได้นะ
<chuckles>
จริง <chuckles>
ไม่ได้ไปเองอะดิ
เออ อ่า
QBZ นี่อย่าหาเล่นนะเฮีย ปืนอย่างจอก แต่แต่งมาแล้ว K416อ่ะ
I'll take point.
ฝึกเอวมาแล้วไป
เองชื่ออะไรนะ เอา UID มาเลย
kluaynamwa
กล้วยเข่งเออกล้วยเข่ง
เฮ้ย What the
ใบหวยปะเนี่ย
นี่ไงพี่เจอละแอดไปละ อ่าพิมพ์ไปกล้วยแข็ง
ฮะ
เอ้ยน้องชายพี่
เขาไลฟ์แล้วอยู่
<laughs> อะ
เชไลฟ์แล้ว
ก็ชื่อกล้วยจริงๆกล้วยแข็งจริงๆชื่อเชี่ย
กล้วยแขก
กล้วยแข็ง พี่ชวนไปแล้ว
นะ
กดไลค์ให้น้องชายด้วย เฮ้ยน้องชายพี่
ง่วงนอนแต่อยากเล่นเกม
<laughs> เราวันนี้จะไม่เห็นพี่เล่นนะ จะไม่เห็นพี่ไลฟ์
ฮาร์เบอร์แลนด์ไหน <laughs> อ่า คิดว่าวันแบงคอก
วันคือระแบงคอก
มีด้วยเหรอ
มี
อยากเล่นอ่ะ
มี
ไปเล่นกันปะ
ใหญ่ที่สุดละมั้ง
ไม่
ในประเทศไทย
อ่ะ
<laughs>
จ่ายครึ่งราคา
ไม่รู้สิเดี๋ยวต้องไปถามพนักงานน่าจะ
ไม่
<chuckles>
ลดหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
ผมออกแค่20%พอ ถึงจะไป
<chuckles> มันเท่าไหร่นะ
เออ
มันค่าเข้าเท่าไรนะ <chuckles>
Harbor
ไม่รู้อะไปอะน้องชาย
1,000 นี่กู
วัน
ค่าเข้า
ไปเล่นกัน ไปลงนรกซะเถิดที่รักฉันจะลงโทษเธอ เหี้ยคนเหมือนบิมสโตน
โอ้โฮมีคน search เยอะขนาดนี้เลยเหรอ One Bangkok เหรอ
มันคิดเป็นชั่วโมงอ่ะทำไมงั้นน่ะเดี๋ยวนะ
เล่นได้3 ชั่วโมง
เรา เออแต่เราไม่ได้เล่นนี่เราเป็นผู้ปกครอง
2 วัน อ่ะ
ใช่ไหมนี่ไงมันเขียนว่า
อิงกี้ไอ้เหี้ย
ผู้สูงวัยเข้าฟรีอะเนาะ
กราฟิกดีจัด
อ่ะกูเข้าฟรีจ้ะอ๋อ
<laughs> เล่นเองเหรอ
ผู้สูงวัยเข้าฟรี
<laughs> เดี๋ยวนะเอ
ที่ไหนถูกสุดไปที่นั่นชลบุรี
เออพัทยาแหละน่าจะถูก
ค่าน้ำมันไปแพงกว่า
<chuckles>
ไอคอนสยาม
เทรนไลน์ด่านนี้อาจจะเคยเล่นนะแต่เป็นกลางวันอันนี้กลางคืน
ทำไมเด็กแพงอ่ะ เพราะเด็กได้เล่นเยอะกว่า
yes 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 yes
เพราะมันมีบางอย่างที่แบบ
เราไป
ไม่มีคนเล่นในนี่เลยอะ
ผู้ใหญ่เล่นไม่ได้ไง
อ๋ออะไรอ่ะอยากอ๋อนี่ไง
ไว้พัทยาก็6,900เอ้ย 600ไม่ใช่
คือ ก็คือถ้าเล่
690
นได้
เดี๋ยวไปวางเกิดให้
6 ชั่วโมง
Everybody ชาชาชา
670 บาท
อืม
ชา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 
1 วัน 790บาท
ก็ได้อยู่
6ชั่วโมงก็ตีไปชั่วโมงละ100กว่าๆตายอยู่นะเล่นเล่น 6ชั่วโมงอะตาย
แต่มันมีของให้เล่นเยอะขนาดนั้นเหรอ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวนะดูดิ
อีกวันหนึ่งคือเดี้ยง
มีอะไร มีอะไรให้เล่นเหรอ
กระตุกเป็นงง
มีปีนเขาด้วยแฮะเหมือนเกมที่เราเล่น
อาจไปปีนเมื่อคืน
มีเยอะใช่ไหม
<chuckles>
เออตัดคลิปดีกว่า
เชไลฟ์อยู่ไลฟ์ปะ
เจอะไร
โอเคได้ดู
Karena gue sih hati-hati.
ไอ้เหี้ยดู ดูกี่ทีก็ฮาอยู่ดี
Kiri dulu, kiri dulu.
อันไหนอีเมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่ ผลไม้เป็น
<chuckles>
Elah, bisa-bisanya.
เออกระตุกเบาๆไว้ แป๊บนึง เออใช่แต่ เฮ้ยบ้านแดงมีได้ยินเสียง แต่มันกระตุกใช่
Oh shit.
แป๊บนึง อ๋อ